สวัสดีค่ะเออดิฉันวรุณลักษณ์พลหารเป็นผู้อำนวยการเขตพระโขนงนะคะ วันนี้เออเออมาพร้อมกับคณะเออผู้บริหารสถานศึกษา แล้วก็ทางท่านนายกนะคะ แล้วก็หน่วยงานภาคีเครือข่ายนะคะ มาเอ่อตรวจเพื่อเอ่อประเมินความพร้อมในการที่จะเปิดรับนักเรียนของโรงเรียน Wachirathamsatit ในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งจากการได้ตรวจประเมินตั้งแต่ขั้นตอนแรกมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะทำให้สำนักงานเขตพระโขนงและเอ่อภาคีเครือข่ายนะคะ ทุกท่านที่เข้ามาร่วมประเมิน มีความพึงพอใจแล้วก็เชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าโรงเรียนจะดูแลลูกๆนะคะน้องๆนักเรียนของโรงเรียน Wachirathamsatit ให้ได้รับความปลอดภัยแล้วก็ในในการที่จะปฏิบัติตามมาตรการของ การรักษาและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า นะคะก็ต้องกราบขอบคุณทางคณะผู้บริหารของโรงเรียนวชิรธรรมที่ให้ความใส่ใจนะคะทุกขั้นตอนมาตรฐานสูงเหลือเกินค่ะซึ่งทางกรุงเทพมหานครของเราเองนะคะเห็นแล้วก็ประทับใจแล้วเชื่อว่าหลายๆโรงเรียนคงต้องมาดูงานที่นี่แล้วนะคะเพราะว่าคุณภาพล้นเหลือแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะห้องต่างๆที่แยกมีความชัดเจนนะคะในการที่จะป้องกันนะคะไม่ให้มีการแพร่ระบาดแล้วก็น้องๆทุกคนเชื่อเหลือเกินว่าจะได้รับความปลอดภัย แล้วก็อยากจะแจ้งกับน้องๆนักเรียนทุกคนว่า เข้าใจว่ามาโรงเรียนจะปลอดภัยกว่าอยู่ที่บ้านนะคะสำหรับมาตรการที่ทางโรงเรียนได้วางไว้ให้กราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นอย่างสูงและก็ทีมคณะบุคลากรที่เตรียมความพร้อมนะคะสำหรับรับน้องๆในครั้งนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณสุทธิปัญญาสกุลวงศ์นะคะท่านเป็น นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียน Wachirathamsatit ของเรานะคะแล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะท่านก็ได้เข้ามาตรวจเยี่ยมนะคะในมาตรการต่างๆที่ทางโรงเรียนได้ ตั้งไว้นะคะเยี่ยมชมตามสถานที่ต่างๆนะคะก็อยากจะสอบถามนะคะทางคุณสุทธิปัญญาสกุลวงศ์นะคะว่าท่านมีความมั่นใจนะคะแล้วก็เชื่อมั่นกับทางโรงเรียนเรามากน้อยเพียงใดคะ
ครับก็ <coughs> เช้าวันนี้นะครับก็ได้มาเยี่ยมเยียนโรงเรียน Wachirathamsatit กับคณะกรรมการทุกท่าน ตั้งแต่ อยู่หน้าโรงเรียนจนก้าวแรกที่ก้าวมาสู่โรงเรียนนั้นนะครับ ผมได้เห็นถึงความตั้งใจใส่ใจนะครับของท่านผู้อำนวยการท่านอาจารย์ทุกท่านท่านรองผู้อำนวยการนะครับที่ทุกคน ได้ให้ความใส่ใจเป็นกรณีพิเศษนะครับกับการที่จะเข้ามาสู่รั้วโรงเรียน Wachirathamsatit แห่งนี้เราเชื่อมั่นนะครับว่ามาตรการที่เข้มข้นอย่างนี้นะครับที่ท่านผอ.นี่ให้ความให้ความใส่ใจและสติ๊กมากๆทั้งระบบเลยผมมั่นใจว่าเราจะสามารถเอาชนะนะครับ โรคโควิดได้อย่างแน่นอนนะเพราะว่ากันอยู่รวมกัน สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คนอย่างนี้นะครับถ้าเผื่อเกิดเรามีมาตรการที่ ใส่ใจและเราชัดเจน ในการบริหารการจัดการนะครับและเราไม่ ไม่มีการยืดหยุ่น นะครับ อันนี้แหละครับจะทำให้เราปลอดภัยนะครับแล้วก็อยากจะบอกผู้ปกครองทุกคนที่บ้านนะครับและก็ลูกๆทุกคนนักเรียนทุกคนนะครับ ที่มาใช้บริการโรงเรียนสถานศึกษานะครับก็เราต้องให้ความร่วมมือด้วย นะครับถ้าทุกภาคส่วนให้ความร่วมมือเราก็มั่นใจว่าทุกคนจะปลอดภัยและเราก็จากที่จากการประชุมมาเราก็เห็นถึงว่า เรามีมาตรการที่ ชัดเจนที่ไม่มีการยืดหยุ่นนะครับบางครั้งอาจจะผู้ปกครองไม่เข้าใจบอกทำไมแค่นี้ไม่ได้ทำไมแค่นู้นไม่ได้นะครับเด็กนักเรียนบอกเอ๊ะทำไมตรงนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ บอกเพื่อความปลอดภัยทุกคนนะครับเราไม่สามารถที่จะยืดหยุ่นทำให้ระบบทั้งหมดสูญเสียหายไปได้นะครับผมมั่นใจครับว่าเราชนะแน่นอนและปลอดภัยครับท่านครับที่มาใช้บริการโรงเรียน
ค่ะขอขอบพระคุณท่านสุทธิปัญญาสกุลวงศ์เป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับบุคคลสำคัญอีกทั้งสองท่านนะคะท่านแรกนะคะก็คือคุณอำนวยศรีตระกูลทรัพย์นะคะก็อยากจะสัมภาษณ์คุณอำนวยนะคะจากเมื่อเช้านะคะที่ได้มาตรวจเยี่ยมมาตรการต่างๆของทางโรงเรียนนะคะเชื่อว่าตอนนี้ทางผู้ปกครองนะคะก็อาจจะแอบกำลังกังวลใจอยู่ว่าจะปล่อยบุตรหลานของเขานะคะมาออกสู่ข้างนอกหรือมาสู่โรงเรียนตรงนี้อยากจะให้คุณอำนวยได้สร้างความมั่นใจให้กับทางผู้ปกครองค่ะ
ขอบคุณครับ ต้องบอกว่าเกินความคาดหมาย จากการประชุมของคณะกรรมการศึกษาศึกษาที่ผมได้เป็นคณะกรรมการอยู่ด้วย ได้ประชุมในมาตรการ สี่สิบสี่ ข้อ ของ กรมควบคุมติดต่อโรคนะครับเราได้มาเห็นของจริงเมื่อเช้าครับเราเริ่มจากด่านแรกเลย ก่อนที่ นักเรียนจะเข้ามาในโรงเรียนเนี่ยจะได้มีการที่จะคัดกรอง นะแยกสำหรับ คนที่ฉีดสองเข็ม
ค่ะ
กับคนที่ฉีดยังไม่ครบสองเข็มออกจากกันโดยสิ้นเชิง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีมาตรการในการ ตรวจสอบคัดกรอง ไม่ว่าจะเป็นสแกน
ค่ะ
คิว อาร์ Code เพื่อที่จะแสดงหลักฐานให้ชัดเจนคือใครมาหลอกไม่ได้ใครจะไปเอาใบเสร็จนู่นนี่มาหลอกโรงเรียนไม่ได้นะคุณต้องสแกนเข้าไปใน
อืมค่ะ
ใน คิว อาร์ Code แล้วมันก็หมอพร้อมก็จะฟ้องขึ้นมานะครับว่า เด็กคนนั้นได้ฉีดสองเข็มแล้วเราก็จะให้ผ่านไปอีกส่วนหนึ่งส่วนอีกส่วนหนึ่งที่ยังฉีดไม่ครบสองเข็มเนี่ยเราก็ให้ออกทางด้านขวามือ
ค่ะ
นะครับโดยมาที่ห้อง ตรวจสอบมาที่ห้องตรวจสอบเพื่อที่จะให้ทางคุณครูเนี่ยได้ตรวจ ที
เอ ที เค
เอ ที เค อีกครั้งหนึ่งว่า เด็กมีความปลอดภัยหรือไม่เพราะฉะนั้นผู้ปกครองที่มีความกังวลใจนะครับว่าถ้าส่งลูกหลานมาแล้วเนี่ยเข้าใจว่าบางคนเนี่ยท่านมีลูกหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เชื่อมั่นนะครับวันนี้ท่านผู้อำนวยการเขตก็ดีมาเนี่ยท่านบอกเลยนะครับว่าท่านไปตรวจสถานที่หลายสถานที่มากนะครับแต่โรงเรียน Wachirathamsatit ของเราเนี่ยได้มาตรฐานเกินความความคาดหมายซึ่งท่านผู้อำนวยการเขตเนี่ยกำลังจะเอาเจ้าหน้าที่ของเขตนะครับพร้อมทั้งที่ที่จะไปประชาสัมพันธ์ให้โรงเรียนอื่นเนี่ยมาดูโรงเรียนต้นแบบคือโรงเรียน Wachirathamsatit ของเราอันนี้เป็นอันดับแรกนะครับอันดับสองพอท่านผ่านด่านมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยท่านจะเข้าเกต นะครับเกตก็จะตรวจสอบท่านอีกทีนึงก็จะมี ในเรื่องของ แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือนะครับล้างมือเสร็จท่านผ่านดิจิตอลนะ digital gate ท่านผ่านไป ก็ โรงเรียนบังคับให้ท่านต้องล้างมือด้วยสบู่ สามสี่ด่านนะครับท่านยังท่านยังเข้าถึงห้องเรียนไม่ได้เลยนะครับผ่านล้างมือจากที่มีสบู่เรียบร้อยแล้วลูกท่านจะเข้าห้องเรียนหน้าห้องท่านนะครับ ยังมีแอลกอฮอล์สำหรับให้นักเรียนเนี่ยจะต้องเช็ดมืออีกทีอีกครั้งหนึ่งด่านสุดท้ายครับพอก้าวเข้าไปในห้องเรียนปุ๊บคุณครูจะแจกผ้า ผ้าทิชชู่เปียกทันทีนะครับเพื่อที่จะให้เด็กเนี่ยได้ไปทำความสะอาดโต๊ะเรียนของท่านต้องบอกท่านผู้ปกครองเลยครับแล้วก็บอกเด็กนักเรียนเลยครับว่าขอให้มั่นใจโรงเรียน Wachirathamsatit มาตรการที่โรงเรียนวชิรธรรมสาธิตได้ดำเนินการแล้วได้กำหนดขึ้นมาเนี่ยเกินความกว่ามาตรฐานมากมายนะครับยก ขนาดผมเนี่ยผมทำงานเอกชน เอาบอก ก็ได้ผมทำงานอยู่ที่อาคารซันทาวเวอร์สูงสี่สิบชั้นกับ สามสิบสอง ชั้น มีฝรั่งเป็น office building มีฝรั่งอะไรมาเช่าเยอะแยะมากมายกับกอง ยังไม่มีมาตรการในการคัดกรองหรือตรวจสอบดีเท่าโรงเรียน Wachirathamsatit เลย เพราะนั้นฝากถึงผู้ปกครองที่มีความกังวลอยู่นะขอให้ท่านสบายใจ ผมเชื่อว่าลูกท่านมาโรงเรียนเนี่ยปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า มากกว่าอยู่บ้านอีกขอบคุณครับ
ค่ะและอีกหนึ่งท่านนะคะที่มีบทบาทสำคัญในการเป็นส่วนหนึ่งในการเยี่ยมชมนะคะแล้วก็ตรวจสอบมาตรการต่างๆทั้งหน่วยงานแล้วก็โรงเรียนนะคะในวันนี้นะคะเราอยู่กับร้อยตำรวจเอกอำนาจชาวสวนนะคะท่านเป็นผู้แทนจาก สถานีตำรวจนครบาลพระโขนงค่ะก็อยากจะสอบถามถึงมาตรการของทางโรงเรียนของเรานะคะที่ท่านได้เยี่ยมชมเมื่อเมื่อเมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะว่ามีความเชื่อมั่นอย่างไรบ้างคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องบอกว่าขอชื่นชมนะครับ คณะ ผู้บริหารโรงเรียนนี้นะครับสร้าง จุดคัดกรองนะครับก่อนที่จะนำ นักเรียนเข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนนะครับซึ่งจุดคัดกรองตรงนี้ต้องบอกว่ามาตรฐานที่ว่าคือมาตรฐานเกินร้อยนะครับซึ่งเท่าที่เยี่ยมชมมานะครับพร้อมคณะผู้บริหารโดยโดยเฉพาะสำนักงานเขตนะครับท่านผู้อำนวยการเขตได้มาร่วมด้วยและก็ภาคีเครือข่ายต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนที่เรานะครับในฐานะตำรวจเนี่ยมีหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ประกอบกับตัวผมเองนะครับก็เป็นเจ้าที่ตำรวจนะครับหนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียนก็คือตำรวจประสานโรงเรียนเข้ามาดูทุกเกือบทุกโรงเรียนที่มาดูต้องบอกว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่มาตรฐานเกินร้อยที่ท่านผู้อำนวยการเขตต้องการบอกว่าจะเป็นต้นแบบของสำนักงานเขตพระโขนงที่จะพามาดูเยี่ยมชมซึ่งขั้นตอนแต่ละขั้นตอนที่เข้ามาต้องบอกว่าสร้างนะครับสร้างความปลอดภัยให้กับบุตรหลานกับท่านผู้ปกครองประกอบกับสร้างความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นแล้วอยากอยากจะบอกว่าเป็นที่น่านะครับชื่นชมแล้วก็บอกขอชื่นชมคณะนะผู้บริหารของโรงเรียนที่ได้สร้างมาตรฐานนี้แล้วก็เชื่อว่าผู้ปกครองที่นะครับ ยังมีความรู้สึกว่าลังลังเลหรือกังวลว่ามาแล้วตัวลูกจะไม่ปลอดภัยผมต้องบอกว่า ถ้าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยน่าจะปลอดภัยมากกว่าอยู่ที่บ้านเพราะฉะนั้นแล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่โรงเรียนทำนี้ก็คือเพื่อนะฮะสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียนบุตรหลานของท่านผู้ปกครองนะครับขอบคุณครับ
ค่ะอีกหนึ่งท่านนะคะก็คือจากศูนย์บริการสาธารณสุขสามสิบสี่โพสีนะคะจากที่ท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะตรวจสอบนะคะก็อยากจะขอสัมภาษณ์นะคะคุณยุพินนะคะสักเล็กน้อยว่ามาตรการต่างๆที่โรงเรียนได้วางไว้เนี่ยได้มาตรฐานไหมนะคะเต็มสิบให้เท่าไหร่ดีคะคุณยุพินคะ
อ่าก็ขอให้เต็มสิบเลยนะคะ ตั้งแต่ตรงจุดคัดกรอง screening เลยนะคะที่มีการแยกส่วนระหว่างอ่าเด็กที่ได้รับวัคซีนหรือเด็กที่ไม่ได้รับวัคซีนแล้วต้องมีการดำเนินการขั้นตอนยังไงต่อเนี่ยเป็นลำดับขั้นตอนที่ดีมากเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีการแยกได้ชัดเจนนะคะค่ะ แล้วก็จะมีจุดในส่วนของห้องอ่า ห้องของ quarantine ถึงห้องไอ isolate นะคะที่มีการแยกเด็กค่ะหากกรณีที่มีเจอเด็กป่วยหรือว่าเด็กไม่สบายอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเป็นเป็นตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะที่ได้กำหนดมานะคะค่ะก็ให้เต็มสิบเลยค่ะใช่
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณยุพินเป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงเรียน Wachirathamsatit นะคะก็คือท่านผู้อำนวยการสันติพงษ์ชินประดิษฐ์นะคะก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่ใส่ใจทุกรายละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะคะไม่ใช่เฉพาะวันนี้นะคะก่อนหน้านี้นะคะท่านก็ได้ลงมานะคะตรวจสอบแล้วก็ดูแลด้วยตัวท่านเองเลยนะคะแล้วก็วันนี้เราก็ได้มีการซักซ้อมเอออย่าเรียกว่าซักซ้อมเลยค่ะเหมือนจริงนะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์นะคะความรู้สึกแล้วก็ความมั่นใจนะคะที่เราจะให้นักเรียนของเรากลับมา Back to School อีกครั้งในวันพรุ่งนี้นะคะท่านผู้อำนวยการคะจากมาตรการที่โรงเรียนได้จัดทำขึ้นนะคะท่านผู้อำนวยการมีความเชื่อมั่นมากน้อยเพียงใดคะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดี ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียน Wachirathamsatit ทุกท่านนะครับ โรงเรียนมีกำหนดเปิดเรียนออนไซต์ในวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายนสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายกลุ่ม เอ นะครับ ในในวันพรุ่งนี้นะ ในวันนี้เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นและก็ศรัทธาในเรื่องของความปลอดภัยของเรียนนะครับ เราก็เลยได้เชิญ คณะกรรมการเผชิญวิกฤตนะครับซึ่งประกอบด้วยทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งของโรงเรียนแล้วก็ของเขตพระโขนงนะครับ มาทดลองระบบ อย่างเช่นวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงจาก ท่านสุทธิปัญญาสกุลวงศ์นายกสมาคมผู้ปกครองและครู ท่านผู้อำนวยการเขตพระโขนงนะครับ ท่านตัวแทนจาก ประธานเครือข่ายผู้ปกครอง ท่านตัวแทนจาก สถานีตำรวจ พระโขนงตัวแทนจากศูนย์อนามัยโพสี สังกัดกรุงเทพมหานครนะครับ เข้ามาทดสอบระบบตั้งแต่ตรง screening zone นะครับเราเรียกว่า screening zone ตั้งแต่มีการ ตรวจสอบการฉีดวัคซีนสองเข็มหรือไม่มีการตรวจสอบการ test เรียกว่าไทย save ไทยนะครับ แล้วก็มาวัดอุณหภูมิในระบบปกติล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ แล้วก็เข้ามาตรวจอุณหภูมิด้วย เ เราใช้คำว่าสแกนเนอร์อินฟราเรดนะครับอินฟราเรดซึ่งเป็นระบบของสนามบินสุวรรณภูมิสนามบินดอนเมือง นะแล้วก็ผ่าน gate เข้ามามาล้างมือ นะครับซึ่งตรงนี้ ทุกคนก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า School Pass นะครับ ก็เป็นเหมือนพาสปอร์ตว่าคุณได้ปลอดภัยแล้วนะเข้ามาในโรงเรียน นะครับ ก็ทาง กรรมการเผชิญวิกฤตเนี่ย คือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ก็ได้ชื่นชมนะครับว่าโรงเรียนทำได้ได้ดีเยี่ยมนะแล้วก็เป็นมาตรฐานสากล เหนือกว่า หลายๆหน่วยงานนะครับก็ ขอให้ให้มีความมั่นใจนะ นอกนั้นโรงเรียนก็ยังได้จัดในโซนของที่เรียกว่า Quarantine Zone นะครับก็คือเป็นหน่วยเป็นส่วนของการคัดกรอง ในกรณีที่นักเรียนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนแต่ประสงค์จะมาเรียนเนี่ย ก็จะต้องเข้าสู่ Quarantine Zone เพื่อ ตรวจ เอ ที เค หรือมีการสัมภาษณ์ อะไรต่างๆเบื้องต้น รวมทั้งยังเป็น เขาเรียกว่า School Isolation นะครับก็คือในกรณีที่มีอาการไม่พึงประสงค์เนี่ยเราก็จะมีห้องที่กักกันตัว ตามระยะอาการคือพูดง่ายๆกักกันตัวเพื่อจะตรวจสอบอาการนะครับถ้าหากมีอาการที่ไม่พึงประสงค์เนี่ย เราก็ จะติดต่อกับ ศูนย์สาธารณสุขหรือติดต่อผู้ปกครองเพื่อที่ไม่ให้ไม่เข้าเรียนนะครับ ไม่ให้ไม่เข้ามาถ้า ถ้าใครมีความเสี่ยง นอกจากในส่วนตรงนี้ ต่อไปนี้เราจะไม่ให้คนนอก นะ เช่นแขกที่มาติดต่อรายการ คนมาส่งของอะไรต่างๆเราจะไม่เข้าใน มาในโรงเรียนในส่วนที่สามเลยนะครับเราจะกักไว้ที่ Quarantine Zone ทั้งหมด ส่วนที่สามก็คือ Safety Zone เป็นส่วนที่ เฉพาะสำหรับนักเรียนแล้วก็ผู้แล้วก็คุณครูเท่านั้นนะครับ คนอื่นก็เข้าไม่ได้นะ เข้าไม่ได้นะครับ ก็เด็กก็กับคุณครูก็จะจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนตอนนี้ในห้องเรียนของเรา มี เครื่องฉีดพ่นแอลกอฮอล์ทุกห้องเรียนนะครับก่อนเด็กจะเข้าห้องนี่ จะต้องล้างมือตัวเองแล้วก็ฝากผู้ปกครองให้เตรียมผ้าเหมือนผ้าที่ไม่ได้ใช้อะไร เพื่อที่เด็กจะได้ เอาพ่นแอลกอฮอล์ใส่ใส่ไอเหมือนผ้า ผ้าเช็ดนะมาเช็ดโต๊ะเช็ดเก้าอี้ตัวเองนะครับเช็ดทำความสะอาดในห้องเรียนของตัวเอง นะคุณครูก็ต้องเช็ดด้วย นะครับ แล้วก็จัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนเขาเรียกว่าระบบ Bubble Classroom ก็คือ จะอยู่เฉพาะ ห้องของเขานะครับอยู่เฉพาะห้องของเขาจะ มีการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มน้อยสุด นะครับ ข้ามกลุ่มน้อยที่สุดแล้วก็การจัดการเรียนการสอนของเราก็จะเป็นแบบในระบบทั้ง คือ onsite กับออนไลน์นี่ประกอบกันนะ ซึ่งในห้องเรียนเนี่ยก็เชื่อมั่นว่า เด็กก็จะปลอดภัยนะ ถ้าเกิดเกิดมีความเสี่ยงจริงก็จะเป็นความเสี่ยงเฉพาะกลุ่มกลุ่มเล็กๆกลุ่มย่อยๆเท่านั้นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการใช้ชีวิตประจำวันนะครับการรับประทานอาหาร การห้องน้ำ ต่างๆเนี่ยเรากำหนดมาตรฐานอย่างเช่นโรงอาหารเนี่ย นะก็ฝากผู้ปกครองบอกให้เด็กเอาช้อนกลางช้อนส่วนตัวมานะครับเอาช้อนส่วนตัวมา เอาแก้วน้ำส่วนตัวมานะแล้วก็เวลารับประทานก็ต้องเว้นระยะห่างนะครับไม่พูดคุยมาก ห้องน้ำเราก็มีแม่บ้านประจำห้องน้ำเลย แล้วก็บอกว่าต่อไปนี้แม่บ้านจะต้องนั่งอยู่ตามชั้นเลย นะทุกสองชั่วโมงจะต้องเช็ด แอลกอฮอล์ทุกพื้นที่ นะครับ ตามระเบียงนี่จะต้องเช็ดตลอดแล้วตอนนี้เราก็กำหนดว่าจะมีการฉีดพ่นฆ่าเชื้อทุกสัปดาห์ นะครับ ดังนั้นผมพูดมาพอสมควรนะ ผม ผมอยากจะ บอกผู้ปกครองและนักเรียนว่า มาเรียนออนไซต์ที่ Wachirathamsatit นะครับ มีความปลอดภัย อย่างแน่นอน นะ มีความปลอดภัยอย่างแน่นอนครับพรุ่งนี้ม.ปลายกลุ่ม เอ เชิญมาเรียนครับแล้วก็สัปดาห์หน้าก็ เดี๋ยวม.ปลายกลุ่ม บี ก็จะได้มีโอกาสมาออนไซต์บ้าง ส่วนนักเรียนชั้นม.ต้นนะครับ จะฉีดวัคซีนเข็มที่สอง วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะหลังจากนั้นเดี๋ยวโรงเรียนก็จะพิจารณาให้ม.ต้นมาเรียน ต่ออีกอีกท่อนหนึ่งนะครับ อ่ะก็ฝากความปรารถนาดีนะครับ ไปสู่ผู้ปกครองและนักเรียนโรงเรียน Wachirathamsatit ทุกคนครับขอบคุณครับ
ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวแทนของคุณครูโรงเรียน Wachirathamsatit ของเรานะคะก็อยากจะสอบถามนะคะคุณครูจุธารัตน์นะคะว่าจากมาตรการการเตรียมความพร้อมในการเปิดโรงเรียนของเราในวันพรุ่งนี้นะคะคุณครูมีความมั่นใจในมาตรการตรงนี้มากน้อยเพียงใดคะ
ค่ะ จากการที่วันนี้นะคะเราได้ทำการทดสอบระบบนะคะในเรื่องของการคัดกรอง screening แล้วก็บริเวณจุดต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็ได้ค้นพบในส่วนของจุดแข็งและจุดอ่อนนะคะ ในส่วนของจุดแข็งเนี่ยก็คือ ในความพร้อมนะคะในด้านต่างๆเนี่ยก็ เกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ก็จะมีบางส่วนที่อาจจะต้องมีการแก้ไขเล็กน้อย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาที่เป็นเรื่องใหญ่นะ ก็จะแก้ไขให้เรียบร้อยเพื่อความพร้อมสำหรับในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะในตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับตัวแทนนักเรียนนะคะก็คือนายณัฐพงศ์นะคะแล้วก็นางสาวเมวิกานะคะซึ่งวันนี้นะคะตัวแทนนักเรียนทั้งสองคนนะคะก็ได้มีโอกาสเข้ามานะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมแล้วก็ซักซ้อมเสมือนจริงเลยนะคะตั้งแต่ขั้นตอนแรกมาจนถึงในส่วนของ safety zone ของเราในวันนี้นะคะเราจะมาถามความรู้สึกของเพื่อนๆของเรากันดีกว่าค่ะค่ะเป็นไงลูกณัฐพลวันนี้ จากมาตรการที่โรงเรียนได้ออกแบบหรือวางมาตรการแต่ละขั้นแต่ละตอนไว้เต็มสิบให้กี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ
ครับ ให้ เก้าจุดห้า ครับผม
เก้าจุดห้า
ครับ
อีกจุดห้าเหรอลูก
อีกจุดห้านี้เผื่อแบบว่าเกิดเหตุการณ์แบบฉุกเฉินอะไรเงี้ยแบบมีคนติดอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยครับผม
อื ม ค่ะก็ดีมากเลยนะคะก็จะเป็นในส่วนของการระมัดระวังตัวเองไว้อีก จุดห้าเปอร์เซ็นต์ในตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็มาตรการต่างๆที่โรงเรียนได้จัดสรรขึ้นนะคะเมวิกามีความคิดเห็นว่ายังไงลูก
ก็สำหรับมาตรการการคัดกรองแล้วก็รองรับของนักเรียนของโรงเรียนนี้นะคะ ก็มีความรัดกุมแล้วก็รอบคอบมากๆเลยค่ะ ก็ตั้งแต่มีการตรวจวัดอุณหภูมิสองชั้นนะคะ แล้วก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิแบบอินฟราเรดด้วยในระดับของระดับของอ่าเครื่องสนามบินเลยเนาะแล้วก็ทางโรงเรียนก็จะมีการติดตั้งที่ล้างมือ
ค่ะ
แล้วก็พร้อมกับเจลล้างมือที่มีความสะอาดแล้วก็ได้ตามมาตรฐานค่ะ
เป็นอ่างล้างมือใหม่เลยนะคะท่านผู้อำนวยการของเรานะคะใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆนะคะเป็นยังไงคะพรุ่งนี้ back to school แล้วจะได้กลับมาเจอเพื่อนๆกับคุณครูที่โรงเรียนแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับผมสนุกแล้วก็ที่จะได้กลับมาเรียนที่นี่อีกครั้งได้เห็นหน้าเพื่อนๆได้เห็นหน้าคุณครูครับผม
สนุกไว้ก่อนแล้วนะคะเมวิกาล่ะลูก
ก็ก็ก็ดีใจค่ะที่จะได้เจอเพื่อนๆอีกก็ฝากให้เพื่อนๆดูแลรักษาสุขภาพตัวเองอย่างรัดกุมเหมือนเหมือนเดิมด้วยนะคะ
โอเคเอาฝากอะไรถึงเพื่อนๆไหมคะ
ก็อย่าลืมหมั่นล้างมือครับผมใส่แมสตลอดเวลาครับผมจะได้ไม่เป็นโควิดครับผม
ก็เป็นการดูแลนะคะแล้วก็รับผิดชอบตัวเองในเบื้องต้นนะคะขอบคุณทั้งสองท่านมากนะคะลูกค่ะ